สวัสดีครับพบกับผมเติมไขมัน Channel ก็เข้าสู่เดือนเทศกาลแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูเด็ดๆกับแกล้มชั้นเลิศนะครับ มาฝากกันนะครับผมหลามเป็ดครับกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับผมเมนูนี้เครื่องแน่นๆสดร้อนๆนี่คือสุดมากเลยนะครับ ไปลงมือทำกันเลยครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาไปเตรียมไม้ไผ่ก่อนนะครับนี่ครับตัดให้ได้ประมาณนี้ วันนี้ผมจะย่างบนเตาถ่านไม่ได้เผาบนพื้นนะครับ ก็จะทำตัวล็อกนิดนึง เวลาย่างบนเตาตัวไม้ไผ่จะได้ไม่กลิ้งหรือว่าพลิกคว่ำนะครับผม ตัวไม้ไผ่นี้ผมจะดีไซน์เป็นสไตล์ของช่องเติมไขมันเลยนะครับ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง ของอร่อยต้องใช้เวลาหน่อยครับ อันนี้ผมจะทำฝาเปิดสำหรับใส่อาหารของเรานะครับผม จริง ๆ ตัวไม้ไผ่นี้เราจะทำแบบง่ายๆก็ได้เป็นสไตล์แบบข้าวหลามก็ได้นะครับผม นี่ครับเปิดออกมาก็จะได้ประมาณนี้ ช่วงที่เราเผาหรือว่าย่างนะครับ ตัวฝาปิดนี่จับไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมจะค่อนข้างร้อนผมจะใช้ตัวเปลือกไม้ไผ่นะครับนำมามัดกันเป็นที่จับนะครับผม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้จับง่ายจะได้ไม่ร้อนมือนะครับ วันนี้ใช้เป็ด2ตัวก็จะใช้หลายอันนิดนึง เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จทุกชิ้นก่อนนะครับ นี่ครับล้างน้ำหน่อยครับล้างพวกฝุ่นออกด้วยนะครับผม วันนี้ผมใช้เป็ด2ตัวคนเยอะครับผมก็เป็นเป็ดที่บ้านนะครับ เป็นเป็ดบารี่หรือว่าเป็นเป็ดบาบารี่นะครับที่บ้านเรียก เนื้อเยอะเนื้อแน่นจะนำไปลาบก็เด็ดต้มก็แซ่บครับผม นี่ครับ2ตัวก็จะสับได้ประมาณนี้ อันนี้ก็มีเครื่องในครบชุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเป็นข่าประมาณสัก 5-6 แว่นนะครับ ตามด้วยตะไคร้ประมาณสัก10ต้น เราจะใช้เครื่องเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็ดเราค่อนข้างเยอะ ตัวหลามเป็ดนี่เครื่องสมุนไพรเราต้องถึงหน่อยนะครับผม ย่างเสร็จนี่จะได้กลิ่นหอมน่าทานนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งประมาณ 20-30 เม็ดได้ครับ ตัวหลามเป็ดนี่ต้องรสชาติเผ็ดจัดจ้านนิดนึงนะครับ ถึงจะอร่อยครับผม ใส่เกลือลงไปหน่อยครับ จะได้โขลกง่าย สูตรนี้เราจะนำไปทำเป็นหลามปลาไหลก็ได้ หรือว่าจะหลามไก่ก็ได้นะครับผม เด็ดเหมือนกันนะครับ ก็ตามด้วยเป็นกระเทียม แล้วก็หอมแดงครับผม ตัวเครื่องสมุนไพรนี้เราจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามด้วยกระชายประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใบมะกรูดประมาณสัก10ใบ ลงไปโขลกรวมกันเลยนะครับ แต่จริงๆเครื่องสมุนไพรประมาณนี้ยังไม่พอนะครับ ผมจะโขลกเพิ่มอีกชุดหนึ่งอยู่นะครับ ตัวเครื่องสมุนไพร โขลกพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม นี่ครับปริมาณเครื่องกับปริมาณเป็ดประมาณนี้กำลังพอดีเลยครับ น้ำล้างโคกหน่อยเสียดายครับผม มีน้ำนิดนึง ตัวเป็ดเราจะได้ไม่แห้งคอนะครับ เวลาทาน ตามด้วยเป็นผงปรุงรสหมูหรือว่าไก่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณสัก2ช้อนนิดๆ ผมใช้เป็นช้อนแกงตวงนะครับ สูตรนี้จะออกสไตล์อีสานหน่อยนะครับ ตามด้วยผงนัวเพิ่มความนัวนะครับผม สามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณสัก4ช้อน สูตรนี้จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงด้วยก็ได้นะครับผม ถ้าบางคนไม่ชอบทานชูรสนะครับ เดี๋ยวรสชาติไม่กลมกล่อมนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเป็นซอสหอยประมาณสัก 4-5 ช้อนได้ครับ จริงๆ พวกซอสหอยหรือว่าฝาเขียวนะครับเพิ่งนำมาใส่นะครับผม เพื่อประยุกต์ให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนเครื่องปรุงผมก็จะใช้เป็นพวกเกลือน้ำปลาชูรสประมาณนี้ครับ อันนี้ตามด้วยน้ำปลาประมาณ3ช้อนนะครับผม นี่ครับ เครื่องเราก็จะมีประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าเราอยากออกหวานนิดนึงก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะครับสูตรนี้ ใส่สักครึ่งช้อนก็ได้นะครับ รสชาติจะได้กลมกล่อมมากขึ้น หรือว่าใครจะเน้นไปทางชูรสก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรานำไปใส่กระบอกไม้ไผ่ย่างได้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้นี่ผมแนะนำให้ใช้เป็นไม้ไผ่อ่อนเลยนะครับผมเวลาย่างออกมานี่จะหอมมากเลยนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆขอแค่เป็นไม้ไผ่สดนะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะครับ ความแซ่บความอร่อยหรือว่าจุดเด่นของเมนูนี้นะครับคือความหอมของกระบอกไม้ไผ่นะครับ เวลาเราย่างเสร็จนะครับผมแล้วก็กลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรที่เราใส่ไปด้วยนะครับ เรื่องรสชาตินี่คือสุดอยู่แล้วนะครับ อร่อยมากครับ จัดจ้านเลยนะครับ ผมสูตรนี้ น้ำที่เหลือนิดนึงก็ตักใส่ให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ช่วงที่เราเผาไปสักพักตัวน้ำจะออกมาประมาณนึงอยู่นะครับผม เผื่อบางคนถามทำไมไม่ใช้หม้อหรือว่ากระทะไปเลยจริง ๆ มันก็ใช้ได้นะครับ ผมว่าแต่ตัวนี้มันได้ feel ได้บรรยากาศได้กลิ่นหอมของไม้ไผ่เวลาเผาหรือว่าย่างเสร็จนะครับ แล้วก็ตัวอาหารนี่หอมน่าทานมากกว่านะครับผม ผมจะใช้เป็นถ่านย่างไม่ได้เผาไฟเอานะครับ ก็จะย่างไปเรื่อยๆ ใช้ไฟแรงประมาณนึง แต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนจนเกินไปเดี๋ยวไม่ได้กลิ่นหอมไหม้ของไม้ไผ่นะครับผม อันนี้ผมย่างมาได้ประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆแล้วนะครับ ถ้าให้เปื่อยดีหน่อยก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ถ้าไม่เปื่อยมากก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆได้ครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับไฟที่เราใช้ย่างด้วยนะครับผม กลิ่นหอมมากเลยนะครับ หอมทั้งเครื่องสมุนไพรแล้วก็หอมไม้ไผ่ที่เราย่างนะครับผม ผมจะเพิ่มกลิ่นหอมด้วยกะเพรา หรือว่าใครจะใส่เป็นแมงลักก็ได้นะครับ แล้วก็ต้นหอมไปนิดนึงครับ หอมซอยไปนิดนึงครับผม ช่วงนี้เราสามารถชิมแล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวย่างต่อสักแป๊บนึงก็สามารถนำไปเสิร์ฟได้เลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ได้แล้วครับผมนำไปเสิร์ฟได้เลยครับ ปกติผมใช้เวลาย่างก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง นี่ครับ ด้านล่างก็จะไหม้ประมาณนี้เลยครับ หอมกำลังดีเลยครับผม มาดูกันครับ นี่ฮะหอมกำลังร้อนๆเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองซดน้ำดูก่อนนะครับ มีน้ำมันเยิ้มๆนะครับ นี่ครับรสชาติกำลังพอดีเลยครับผมเผ็ดจัดจ้านเลยครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม จะทำให้เป็นกับข้าวทานเล่นหรือว่ากับแกล้มก็เด็ดมากเลยนะครับ ตัวนี้เรื่องรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมนี่คือสุดๆเลยครับ มาทานด้วยกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ